เป็นวิทยานิพนธ์ปริญญามหาบัณฑิตนะคะหรือปริญญาดุษฎีบัณฑิตก็เขียนไปสาขาอะไรสาขา อะไรนะคะแล้วก็ ที่ไหนคณะอะไรนะคะในที่นี้เป็นสาขาวิชาการสื่อสารมวลชนบัณฑิตวิทยาลัยนะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใส่ให้เต็มแล้วก็คอมมาปีการศึกษาของวิทยานิพนธ์เล่มนั้นนะคะแล้วก็บอกเลขหน้านะคะ รายการอ้างอิงเนี่ยเราใส่ไว้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับการ เป็นการให้ข้อมูลนะคะที่จำเป็นข้อมูลที่เราใช้ในงานวิจัยของเรานะคะสำหรับให้ผู้ที่สนใจเนี่ยไปติดตามดูว่างานต่างๆที่เราค้นคว้ามาเนี่ยเราไปค้นคว้ามาจากที่ไหนนะคะมีเล่มไหนบ้างนะคะเขาก็จะได้ไปตามอ่านได้นะคะ เวลาที่เราทำวิทยานิพนธ์หรือว่า งานวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยให้เรารวบรวมเอกสารแล้วก็แหล่งข้อมูลการอ้างอิงต่างๆของเราไว้ในรายการอ้างอิงในตรงส่วนท้ายของวิทยานิพนธ์หรือของงานวิจัยของเรานะคะ มีคำถามว่าแล้วในส่วนของเวลาที่เรา การอ้างรายการอ้างอิงเนี่ยในการทำวิทยานิพนธ์ หนังสือรายชื่อหนังสือรายชื่อเอกสารต่างๆที่ปรากฏในรายการอ้างอิงมันเป็นรายชื่อพวกไหนมันเป็นหนังสือพวกไหนมันเป็น หนังสือที่เป็นรายการที่เราได้อ้างแล้วอยู่ในตัวเนื้อหรือว่ามันเป็นหนังสือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปเปิดค้นคว้ามาไปแอบดูมานิดนึงแต่เราไม่ได้เอามาอ้างในตัวเนื้อในรายการอ้างอิงใส่ส่วนไหน ไว้คะส่วนอันแรกหรืออันที่สองอันแรกก็คือเฉพาะที่เราเขียนไว้ในตัวเนื้อเรื่อง กับสองก็คือว่าหนังสือทุกเล่มอะที่มันเกี่ยวข้องอันเนี้ยที่เรา ไปอ่านเป็นความรู้แต่เราไม่ได้เอามาเขียนไว้ในตัวเรื่องก็ได้ จะใส่อะไรไว้ในรายการอ้างอิงดี จะใส่ทุกอย่างไหมหรือใส่เฉพาะที่เราได้เขียนไว้ในตัวเนื้อ ใส่อะไรไว้ดีคะทราบไหมเอ่ย ในรายการอ้างอิง ของที่จุฬานี่แหละเวลาที่ทำวิทยานิพนธ์นะคะ ให้ใส่เฉพาะ หนังสือเอกสารรายการเอกสารที่เราได้พูดถึงในตัวเล่มในตัวเนื้อก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีในตัวเนื้อไม่ต้องใส่เลยนะคะไม่ต้องใส่ลงไปเลยนะคะ เวลาที่เราตัวเล่มไปตรวจเนี่ย <laughs> เขาก็จะตรวจอันนี้ไม่มีในตัวเล่มตัดออกตัดออกตัดออกนะคะจะใส่ไปทำไมนะคะ ทีนี้เวลาระบบรูปแบบนะคะรูปแบบที่เราใช้ในการเขียน reference ท้ายเรื่องท้ายเล่มท้ายงานวิจัยของเราเนี่ยมันจะมี2รูปแบบใหญ่นะคะมันจะมี2รูปแบบ จริงๆแล้วมันต่างกันตรงไหน2รูปแบบนี้มันต่างกันแค่ที่ปีที่พิมพ์อ่ะมันเป็นปีที่พิมพ์นะคะ แบบแรกเนี่ยปีที่พิมพ์มันจะอยู่ส่วนท้ายเลยแบบเนี้ยคือสมัยก่อนสมัยที่เรียนสมัยมัธยมประถมนี่ <laughs> เราก็เรียนแบบนี้นะคะแต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่ใช้กันก็คือปีที่พิมพ์จะอยู่หลังชื่อผู้แต่ง นะคะ เราจะเลือกใช้แบบไหนก็ได้แต่ก็ใช้ ให้เหมือนกันนะคะใช้เป็นรูปแบบเดียวเท่านั้นนะคะ ทีนี้ในวันนี้ที่ครูยกตัวอย่างมาครูจะยกตัวอย่างรูปแบบที่2นะคะรูปแบบที่2ก็คือว่าปีที่พิมพ์เนี่ยมันจะอยู่หลังชื่อผู้แต่งนะคะ เวลาที่เราเขียนรายการอ้างอิงเนี่ย เอกสารต่างๆกันรูปแบบการอ้างอิงก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นเอกสารข้อมูลประเภทหนังสือ หนังสือเนี่ย ก็จะมีรูปแบบการอ้างอิงอันนี้เราคงจะรู้กันอยู่แล้วนะคะคือ ขึ้นต้นด้วยผู้แต่งนะคะแล้วก็เป็นปีที่พิมพ์อันนี้ครูใช้แบบที่2ครูก็เลยเอาปีที่พิมพ์มาไว้ข้างหน้าหลังจากชื่อผู้แต่งนะคะแต่ถ้าเป็นแบบที่1ปีที่พิมพ์จะต้องไปอยู่สุดท้ายเลยนะคะ ชื่อผู้แต่งเสร็จแล้วหลังชื่อผู้แต่งเนี่ยต้องมี จุดนะคะแล้วก็ เป็นปีที่พิมพ์ปีที่พิมพ์ก็มีจุดทีนี้ชื่อหนังสือเนี่ยจะขีดเส้นใต้ก็ได้เราจะทำเป็นตัวหนาก็ได้ แต่ชื่อหนังสือไม่ใส่เครื่องหมายคำพูดนะคะ ชื่อหนังสือจะทำเป็นตัวหนาก็ได้หรือขีดเส้นใต้ก็ได้นะคะแล้วหลังชื่อหนังสือก็ต้องมีจุดเหมือนกันนะคะตามด้วย จำนวนเล่มนะคะเล่มที่หรือจำนวนเล่มถ้ามีนะคะถ้าไม่มีก็ต้องใส่แล้วก็ใส่ ชื่อ สถานที่พิมพ์นะคะ สถานที่พิมพ์เนี่ยถ้าเป็นกรุงเทพมหานครก็ใส่กรุงเทพมหานครหลังสถานที่พิมพ์ เครื่องหมายโคลอนนะคะจุดจุดสองจุดแล้วก็ใครเป็นคนพิมพ์นะคะหน่วยงานที่พิมพ์หรือสำนักพิมพ์นะคะภาควิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรจบด้วยเครื่องหมาย จุดนะคะ full stop จะเห็นว่ามันเยอะยิบย่อยนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลประเภทหนังสือซึ่งง่ายสุดละ ทีนี้ ถ้าเป็นหนังสือเหมือนกันแต่เป็นหนังสือที่พิมพ์ในโอกาสพิเศษเช่นงานศพงานวันสถาปนาหรืออื่นๆนะคะเราก็ให้ลงรายการอ้างอิงเนี่ยเหมือนแบบธรรมดาเหมือนหนังสือธรรมดาเมื่อตะกี้นะคะเพียงแต่ว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมวงเล็บไว้ข้างหลัง นะคะ วงเล็บไว้ข้างหลัง นิดนึงนะคะ ว่า รายละเอียดของหนังสือเนี่ยมันคืออะไรใส่ในวงเล็บไว้เช่นขจรสุขพานิช2497นะคะชื่อหนังสือก็คือหนังสือชื่อว่าเมื่อเซอร์ยอนเบลริงเข้ามาเจริญทางพระราชมัยตรีนะคะพิมพ์ที่สถานที่พิมพ์คือพระนครนะคะสมัยก่อนสถานที่พิมพ์เป็นพระนครโรงพิมพ์อะไรโรงพิมพ์มหามกุฏราชวิทยาลัยแล้วก็ full stop เสร็จแล้วให้ข้อมูลที่เป็นรายละเอียดของหนังสือไว้ในวงเล็บก็คือมหามกุฏราชวิทยาลัยพิมพ์ถวายหม่อมเจ้า ชัชวลิตเกษมสันต์ในมงคลสมัยมีพระชน5รอบ12มิถุนายน2497วงเล็บแล้วก็ใส่เครื่องหมาย full stop เครื่องหมายจุดไว้อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นหนังสือประเภทที่พิมพ์เป็นพิเศษนะคะ ถ้าเป็นหนังสือแปล ถ้าเป็นหนังสือแปลก็จะต้องบอกชื่อผู้แปลด้วยนะคะ เป็นหนังสือแปลใส่ชื่อภาษาไทยนะคะชื่อผู้แต่งนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นชื่อหนังสือนะคะ อันนี้2518มาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะจริงๆตรงนี้จะถูกนะคะเป็นแบบที่1แต่ถ้าเป็นแบบที่2ปีที่พิมพ์จะต้องอยู่ข้างหลังชื่อผู้เขียนนะคะแล้วก็ตามด้วยชื่อหนังสือมหาวิทยาลัยกับชุมชนเมืองใส่ชื่อผู้แปลด้วยแปลใครเป็นคนแปลนะคะแล้วก็สถานที่พิมพ์ สำนักพิมพ์นะคะ ถ้าเป็นบทความเนี่ยจำไว้เลยต้องมีคำว่าในใช่ไหมเป็นชื่อบทความแล้วอยู่ในหนังสืออะไรนะคะ เช่นชัยพรวิชาวุฒิ2518นะคะ อันนี้คือบทความเป็นชื่อบทความการสอนในระดับอุดมศึกษา ในอะไรในนี่แปลว่าในอยู่ในหนังสือใน การสอนและการวัดผลการศึกษาหน้า1ถึง30พระนครสถานที่พิมพ์ฝ่ายวิชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นบทความวารสาร ก็ ใส่ชื่อบทความแล้วก็ชื่อวารสารชื่อวารสารก็เทียบเท่ากับชื่อหนังสือนั่นแหละนะคะแล้วก็ชื่อหนังสือหมายความว่าอาจจะขีดเส้นใต้หรือทำเป็นตัวหนาก็ได้นะคะแล้วเราต้อง ระบุ ปีที่หรือเล่มที่แล้วก็เลขหน้า ปีที่หรือเล่มที่นี้เพิ่มเข้ามานะคะแล้วก็เลขหน้าต่อท้ายนะคะว่าหน้าไหนนะคะ ในหนังสือพิมพ์ก็เหมือนกันนะคะในหนังสือพิมพ์ก็เหมือนกันเขียนว่า ขึ้นต้นด้วยผู้เขียนนะคะผู้เขียนคือวีระธีรพัฒน์แล้วก็ใส่เครื่องหมายจุดไว้นะคะแต่ส่วนที่ต่างแทนที่จะเป็นปีที่พิมพ์ใช่ไหมก็ให้เขียนวันเดือนปีไว้ข้างหลังตรงนี้แล้ววงเล็บนะคะวงเล็บวันเดือนปีที่หนังสือของหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นนะคะแล้วก็ใส่ชื่อบทความแล้วก็ใส่ชื่อหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็ใส่ เครื่องหมายโคลอนแล้วก็เป็นเลขหน้านะคะอันนี้เป็นมาจากหนังสือพิมพ์ก็จะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่นะคะ ในสารานุกรมเมื่อตะกี้เล่มนี้เราใช้เป็นเชิงอรรถและเวลาที่เรามาอ้างเป็นรายการอ้างอิงนะคะมันก็จะซับซ้อนน้อยลงนิดนึงนะคะก็ใส่ชื่อ ชื่อบทความไปเลยแล้วก็เป็นชื่อสารานุกรมชื่อสารานุกรมเทียบเท่ากับชื่อหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขีดเส้นใต้หรือว่าทำตัวหนาก็ได้นะคะ บทวิจารณ์ในหนังสือวารสารนะคะก็ให้ใส่ชื่อผู้เขียนบทวิจารณ์แล้วก็วันเดือนปีนะคะเดือนหรือปีก็ได้แล้วก็วิจารณ์เรื่องนะเขียนว่าวิจารณ์เรื่องนะคะแล้วก็ใส่ชื่อเรื่องชื่อหนังสือที่วิจารณ์นะคะโดย ชื่อผู้แต่งหนังสือนะคะแล้วก็ชื่อวารสารที่ลงนะคะ อันนี้หนูลองไปดูเองนะคะเพราะว่า ลองไปดูอีกทีไม่ใช่ไปดูเอง <laughs> ไปดูอีกทีนึงจำไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าให้เข้าใจแล้วก็มันจะมีจุดสังเกตบางประการนะคะที่เราอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นอีกอันนึงที่เราอาจจะได้ใช้ คือวิทยานิพนธ์แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการประชุมวิชาการที่เราอาจจะได้ต้องอ้างอิงอยู่นะคะ ชื่อวิทยานิพนธ์ชื่อผู้เขียนวิทยานิพนธ์นะคะแล้วก็ปีที่พิมพ์วิทยานิพนธ์แล้วก็ใส่ชื่อวิทยานิพนธ์ลงไป เวลาที่เป็นวิทยานิพนธ์สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเราจะต้องบอกว่ามันเป็นวิทยานิพนธ์ระดับไหนใช่ไหมคะวิทยานิพนธ์ อันนี้ที่ขีดเส้นใต้นี่คือชื่อวิทยานิพนธ์นะคะแล้วก็บอกว่าเป็นวิทยานิพนธ์ปริญญามหาบัณฑิต ภาควิชา อะไร คณะไหนนะคะ มหาวิทยาลัยอะไรนี่คือเวลาที่เราทำอ้างอิงวิทยานิพนธ์นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นการประชุมทางวิชาการนะคะการประชุมทางวิชาการเราก็ใส่ชื่อผู้เขียนบทความปีที่พิมพ์ ชื่อบทความนะคะชื่อบทความไม่ต้องขีดเส้นใต้แล้วก็ในนะคะในเนี่ยในก็จะบอกว่ามันปรากฏบทความนี้มันปรากฏอยู่ใน อยู่ในการประชุมอะไรนะคะปรากฏอยู่ในรายงานการสัมมนาจริยธรรมในสังคมไทยในปัจจุบัน นะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขหน้าสถานที่พิมพ์แล้วก็สำนักพิมพ์นะคะ ใกล้แล้ว <laughs> ข้อมูลประเภทจุลสารหรือว่าเอกสารอัดสำเนานะคะ เราอาจจะต้องบอกนิดนึง จริงๆก็คล้ายๆเดิมนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าเราอาจ จะต้องวงเล็บไว้ข้างหลังว่าอันเนี้ยมันเป็นเอกสารอัดสำเนานะคะมันเป็นเอกสารอัดสำเนา ทีนี้ ข้อมูลอีกประเภทหนึ่งไม่ใช่จากเป็นตัวกระดาษแล้วเป็นจากการสัมภาษณ์เขียนยังไง ชื่อผู้ให้สัมภาษณ์ นะคะชื่อผู้ให้สัมภาษณ์ คือใคร คุณหญิง แม้นมาศเนี่ยนะคะแม้นมาศชวลิต นะคะแล้วก็วันเดือนปีนี่คืออะไรวันเดือนปีที่ให้สัมภาษณ์นะวันเดือนปีที่ให้สัมภาษณ์นะคะสัมภาษณ์วันที่7ธันวาคม 2519 นะคะแล้วก็บอกว่าตำแหน่งเขามีตำแหน่งอะไรผู้อำนวยการกองหอสมุดแห่งชาติแล้วก็เขียนว่าเป็นการสัมภาษณ์นะคะ ข้อมูลโสตบ้าง ข้อมูลโสตนะคะอาจจะต้องบอกชื่อผู้ทำไอ เทปวิดีโออันนั้นหรือว่าซีดีสไลด์อันนั้นนะคะใครเป็นคนทำนายพจน์สารสินพ.ศ.อะไร 2520 นะคะแล้วก็ 2520 นี่ก็คือปีที่เผยแพร่นะคะชื่อเรื่องชื่ออะไรชื่อความอยู่รอด ของเศรษฐกิจไทยแล้วให้วงเล็บเหลี่ยมนะ เทปบันทึกเสียงนะคะแล้วก็สถานที่ผลิตทำที่ไหนหน่วยงานที่เผยแพร่เป็นใครนะคะอันนี้เป็นข้อมูลโสดเกิดเราไปได้ข้อมูลวิดีโออะไรมานะคะสุดท้ายอันเนี้ยคงจะต้องใช้กันเนาะ ถ้าไปหาเนี่ยใช้บ่อยเอาไว้สุดท้ายเด็กสมัยนี้ใช้ข้อมูลอันเนี้ยเยอะมากแล้วก็อ้างไม่เป็น นะคะ ข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตต่างๆจากในไฟล์เนี่ยทำยังไงนะคะอ้างอิงคือเอาผู้ใส่ชื่อผู้รับผิดชอบหลักของในนั้นน่ะว่าเป็นใครนะคะบางทีมันก็จะมีชื่อผู้เขียนอยู่ในเอกสารอะไรที่เราไปหามาแล้วก็ใส่ชื่อผู้เขียนลงไปนะคะแล้วก็ปีของเอกสารนั้น ถ้ารู้นะคะแล้วมันชื่อเรื่องอะไร ชื่อเรื่องเบิกโรงละครหลวงสมัยรัชกาลที่4นะคะเป็นชื่อแฟ้มข้อมูลหรือเป็นชื่อไฟล์ที่เราเข้าไปเจอนะคะ ทีนี้ เราก็บอกว่าเป็นข้อมูลประเภทไหนวงเล็บออนไลน์ถ้าเราไป search มาจากอินเทอร์เน็ตเราวงเล็บออนไลน์แล้วก็ใส่จุด นะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็บอกแหล่งที่มา colon นะคะแล้วก็ทีนี้ก็ไปก๊อปมาเลยไอ้ เว็บไซต์ที่อยู่เว็บไซต์นั้นน่ะนะคะโวยวายเว็บอะไรก็ว่าไปก๊อปมันลงมาเสร็จวงเล็บเหลี่ยมวันเดือนปีที่เข้าถึงข้อมูลนะคะเช่นอันเนี้ยเข้าไป search หามาวันที่20 มีนา 2557นะคะเราก็วงเล็บไว้ว่าวงเล็บเหลี่ยมไว้ว่าเนี่ย20 มีนา 2557หมายถึงวันเดือนปีที่เข้าถึงข้อมูลนะคะในหลายๆงานเท่าที่ครูเห็นเนี่ยมันก็จะมีเขาจะเขียนว่า พอได้แหล่งที่มาแล้วใช่ไหมคะคือเอาเว็บไซต์ที่อยู่เว็บไซต์มาแล้วเนี่ยแล้วเขาก็เขียนท้ายตรงเนี้ยนะคะต่อจากเว็บไซต์ตรงเนี้ยว่าวันที่สืบค้นข้อมูลจริงๆไม่ต้องนะคะไม่จำเป็นเราวงเล็บเหลี่ยมไว้เลยว่าเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วตรงเนี้ยมันก็จะบอกเองว่ามันคือวันที่เราเข้าไป search นะคะแต่ตัวเอกสารจริงๆเนี่ยเขาทำปี54แต่เราเข้าไป search ปี57นะคะอันเนี้ยอยากให้เราได้ ทำให้ถูกนะคะทำให้ถูกต้องอ้างอิงให้ถูกต้อง
อาจารย์รบกวนถามนิดนึงค่ะไอ้ www เนี่ยบางที่ที่ไปเอามาเนี่ยมันเป็น subfolder ที่ลึกมาก
เยอะๆใช่ไหมคะ
แล้วมันเยอะมากอันนี้เราทำยังไงเราต้องเอามาหมดเลยทุกหยดเลยไหมคะหรือว่ามันจะเป็นบางทีมันจะเป็นตัวแบบว่าไดโนเสาร์อะไรมาด้วย string string and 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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ใช่เป็นตัวเลขอะ
คือจริงๆหนูอันนี้เขาก็ไม่มีเขียนไว้นะคะอาจารย์เพียงแต่ว่า ตัวเองอ่ะถ้าใจตัวเองคิดว่าถ้ามันยาวมากขนาดนั้นนะมันอาจจะต้องตัดเอาส่วนที่มันเป็น ส่วนต้นมามันจะได้ไหมคะไม่แน่ใจอันนี้อาจจะต้องเดี๋ยวไป
ก็คือมันจะไม่ชี้ไป
มันไม่ชี้ไปที่ตัวนั้นเดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องไปลองถามดูเพราะว่าอันนี้คือยังไม่เคยมีใคร
โอ้เด็กเราใช้เป็นมาตรฐานเลย
มาเป็นครึ่งหน้าใช่ไหมคะอาจารย์
มาเป็นครึ่งหน้าแล้วก็มาเฉพาะอย่างเดียวคืออย่างนี้
ค่ะเดี๋ยวลองไปเช็คดูดีกว่าค่ะอาจารย์เพราะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่กล้าตอบ
และอย่างหนึ่งที่เราเน้นก็คือ สำหรับวิทยาศาสตร์เนี่ยข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้ บางครั้งนะคะเราไม่ใช้ข้อมูลจากการสัมภาษณ์เลย
คือ อ๋อค่ะ
ค่ะ แผ่นพับเราแทบจะไม่ใช้เลยค่ะเพราะว่าเราถือว่าเราใช้ข้อมูลที่มีคนรีวิวอย่างน้อย3คน
ค่ะ
คือส่วนมากเราจะส่งเสริมให้เด็กเนี่ยดู หนังสือ ซึ่งผ่านการรีวิวคือจากกรรมการแล้ว
ค่ะ
ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เด็กก็ อาจจะใช้พวกบทความ
ต่างๆค่ะวารสาร journal
หนังสือ เราวางให้ว่าเว็บไซต์ที่โอเค
ค่ะ
ต้องเป็นเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ อย่างเช่นเว็บไซต์ของรัฐบาล อะไรทำนองนี้
วิกิพีเดียเชื่อถือได้ไหม
โอ้
ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยแต่ว่าทำไมเราชอบใช้กันจังนะคะเพราะว่าข้อมูลไม่รู้ใครต่อใครไปเขียนเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ข้อมูลที่ แน่ใจว่าถูกต้องนะคะเพราะว่าใครไปเข้าไปเขียนก็ได้อาจจะผิดผิดถูกถูกก็ได้ลอง search ดู นะคะไม่น่าได้นะคะไม่ได้เลยนะคะแต่ว่า
เด็กๆรู้ว่ามีจุฬาพีเดียนะจ๊ะ
<laughs> ใช่เด็กๆอาจจะไม่รู้
ใช่เพราะ มีจุฬาพีเดีย เขามีการเชิญชวนกันเข้าไปเขียนนะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นอาจารย์ใช่ไหมคะเป็นอาจารย์เข้าไปเขียนให้ข้อมูลความรู้นะคะ ทีนี้มีอีกนิดนึงนะคะพอดีเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงก็คือว่าถ้าสมมติว่า คนที่เราอ้างถึงอะค่ะผู้เขียนที่เราอ้างถึงเนี่ยเขาเขียนหนังสือหลายเล่ม เขาเขียนหนังสือหลายเล่ม ทีนี้เวลาที่เราเขียนในรายการอ้างอิงเราจะทำยังไง เขียนต่อลงมายังไงดีคะ
เรียงตาม step หรือเรียงตามเวลา
อันที่หนึ่งก็คือว่าที่เป็นชื่อผู้เขียนเนี่ยให้เขียนทุกครั้งเลยไหมที่ทุกเล่มเลยไหม เขียนนะคะให้เขียนทุกเล่มเลยในสมัยก่อนเวลาที่เราเห็นเนี่ยถ้าสมมุติว่าอ่ะมีชื่อคนนี้อาจารย์สารติเนี่ยอาจารย์สารติภักดีคำ2554สารติภักดีคำ2552สารติภักดีคำ2550เราจะต้องเขียนสารติภักดีคำ3หนไหม ตอบเขียน3หน นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะละไปได้เราเขียนแค่ครั้งเดียวแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่นะคะให้เขียน3ครั้งเลยนะคะแล้วก็เราจะเรียงยังไงดีอะ เรียงหนังสือตัวเล่มเนี่ยยังไงดี ไม่หมายถึงว่าผู้แต่งคนเดียวกันไงคะ ตามปีค่ะเพราะว่าเราเอาปีขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็เรียงตามปีนะคะ ส่วน
ฝรั่งเขาจะเขียนจากปีล่าสุดถึงปีท้าย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ของเรา
ของเราอันนี้แล้วแต่ความนิยมค่ะอาจารย์จริงๆค่ะ
ยังไงก็ได้
ค่ะยังไงก็ได้มันไม่ได้มีเกณฑ์ตายตัวค่ะเพราะว่าเท่าที่เห็นก็คือบางคนก็ปีล่าสุดไปปีเก่าไปปีท้ายบางคนก็ปีแรกมาปีล่าสุดนะคะก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะเมื่อกี้ลืมไปเลย อ๋อในภาพรวมทั้งหมดนะคะภาพรวมทั้งหมดการเรียงรายการอ้างอิงเรียงตาม อักษรนะคะเรียงตามอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เรียงตามอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกภาษาอังกฤษก็ A ถึง Z นะคะ การเรียงลำดับรายการอ้างอิงเนี่ยให้เรียงตาม ลำดับรายการอ้างอิงเอกสารและข้อมูลต่างๆที่เป็นภาษาไทยก่อนนะคะพอเป็นภาษาไทยเสร็จแล้วก็ค่อยต่อด้วยภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศอื่นๆนะคะเรียงโดยทำยังไงเรียงตามลำดับตัวอักษรตัวแรกนะคะที่ปรากฏในพจนานุกรมของเราก็คือกอไก่ใช่ไหมหรือตัว A ในภาษาอังกฤษหรือตัวอะไรในภาษาอื่นๆถ้ามีนะคะ ทีนี้สิ่งที่ควรระวังนิดนึงก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแยกประเภทของเอกสารคือแยกเป็นบทความอะไรมีอะไรบ้างหนังสือมีอะไรบ้าง นิตยสารมีอะไรไม่ต้องเลยไม่จำเป็นต้องแยกนะคะคือใส่รวมกันไปเลยสิ่งที่แยกคือแยกภาษาอย่างเดียวแยกภาษาไทยกับแยกภาษาอังกฤษแต่ว่าในภาษาไทยนั้นมันอาจจะประกอบด้วยข้อมูลที่มาจากหนังสือก็ได้มาจากบทความก็ได้มาจากวารสารก็ได้นะคะแล้ว มาจากได้หลายที่นะคะมาจากออนไลน์ก็ได้แล้วแต่นะคะไม่จำเป็นต้องแยกประเภทของเอกสารนะคะอันนี้ก็ได้มาจากคู่มือการพิมพ์วิทยานิพนธ์นะคะของบัณฑิตวิทยาลัยแต่ว่าอันนี้เป็น มันจะมีเป็นตัวเล่มด้วยแล้วก็เราสามารถไปดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ได้เลยนะคะเมื่อเช้าก็ได้เข้าไปดาวน์โหลดมาอีกรอบนึงนะคะ ก็อยู่ในเว็บไซต์ของบัณฑิตวิทยาลัยเลยนะคะ
คือตอนนี้ บทความทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ผู้พิมพ์คือวารสารต่างๆเนี่ยเขาก็จะออก format ของเขานะคะพอเขาออก format ของเขาปุ๊บนักวิทยาศาสตร์ไทยก็มาแปลเป็นไทยแบบตรงไปตรงมา มันก็เลยขัดแย้งกับที่ทางราชบัณฑิตภาษาไทยเนี่ยเขาคิดขึ้นมาค่ะเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่า นิสิตเลือกใช้ได้แต่ว่าถ้าอาจารย์มิ่งมิตรบอกว่าทางจุฬาบอกให้เขียนแบบนี้ เพื่อความปลอดภัย ก็เขียนนะคะ ยกเว้นว่าเราจะส่งไปตีพิมพ์ที่วารสารต่างๆ ทางวิชาการเราต้อง observe เราต้องเคารพ format ที่เขาสั่งเรามา เขาให้ทำ format อะไรเราก็ทำไปตามนั้นนะคะ ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่เราน่าจะ
ค่ะ
raise ประเด็นขึ้นไปที่บัณฑิตวิทยาลัยนิดนึงว่า เขาใช่ใช่เขาจะต้องเข้ามาดูในสากลนิดนึงค่ะ
ใช่ว่ามันมีการเขียนแบบไหน เดี๋ยวก่อนพักนะคะนิดนึงคือ ก็สืบเนื่องจากคำถามของอาจารย์เมื่อกี้นี้นะคะว่า รูปแบบเราจะใช้แบบไหนคือจริงๆอันเนี้ย มันเป็นรูปแบบของจุฬาเพื่อประโยชน์ว่านิสิตจะได้เอาไปทำให้ถูกเวลาที่เราส่งวิทยานิพนธ์แต่เมื่อใดก็ตามที่เราไปส่ง paper ไปลงใน journal ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูว่า ในแต่ละ journal เขากำหนดแบบรูปแบบแบบไหนนะคะแล้วก็ทำให้มันถูกต้องตามของเขานะคะ เวลาที่เราอ้างอิงเนี่ยไอ้การอ้างอิงของเรานี้เนี่ยมันเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์กับงานที่มันมีอยู่เดิมนะคะเดี๋ยวเราจะลองดูกันนะคะ ความหมายของ plagiarism เนี่ยถ้าในพจนานุกรมนะคะ เขาก็ให้ความหมายไว้ว่ามันแปลว่าการขโมยและแสดงความคิดหรือคำพูดของคนอื่นว่าเป็นของตน การใช้ ผลงานของคนอื่นโดยไม่ให้เครดิตกับที่มา การกระทำการโจรกรรมงานวรรณกรรมคือลอกงานวรรณกรรมหรือเสนอความคิดหรือผลงานที่มาจากแหล่งที่มีอยู่ว่าเป็นผลงานใหม่แล้วก็เป็นต้นแบบของตัวเองนะคะในพจนานุกรม เมเรียนเว็บสเตอร์เนี่ย เขาก็ให้ความหมายของ plagiarism ไว้ว่าอย่างนี้นะคะ ในพจนานุกรมลองแมนนะคะลองแมนปี 2003 นะคะบอกว่ามันคือ เมื่อผู้หนึ่งผู้ใดใช้คำพูดความคิดหรืองานของคนอื่นและเสแสร้งว่าเป็นของตัวเองนะคะอย่างนี้เรียกว่าการลักลอบงาน ความคิดหรือข้อความส่วนหนึ่งหรือเรื่องราวที่คัดลอกมาจากงานของคนอื่นโดยไม่ระบุว่ามาจากที่ใดนะคะอันนี้คือความหมายของการลักลอบงาน ทีนี้ อาจารย์สุวิมลว่องวานิชนะคะก็ได้เสนอเรื่องการลักลอบงานนี้นะคะ ในปี 2553 แล้วก็อาจารย์ได้บัญญัติศัพท์ภาษาไทยของคำว่า plagiarism ไว้ว่าการลอกเลียนทางวิชาการนะคะการลอกเลียนทางวิชาการนะคะอาจารย์สรุปให้นิยามของการลอกเลียนทางวิชาการไว้ว่าการลอกเลียนทางวิชาการหมายถึงการนำเนื้อหาสาระในรูปแบบต่างๆเช่นคำประโยคเนื้อหาทั้งหมด ภาพหรือแผนภูมิต่างๆรวมถึงการแปลจากภาษาต้นฉบับจากผลงานผู้อื่นมาเสนอประหนึ่งว่าเป็นผลงานของตนเองโดยไม่อ้างอิงหรือบอกแหล่งที่มาของข้อมูลให้ถูกต้องและแน่ชัด การลอกเลียนงานทางวิชาการมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการลอกเลียนทั้งหมดนะคะทั้งหมดคือ word by word เลยทุกคำหรือการลอกเลียนบางส่วนหรือการถอดความ ให้ดูแตกต่างไปจากเดิมจนผู้อ่านเข้าใจว่าเป็นแนวความคิดของผู้เขียนเองทั้งหมดการกระทำเหล่านี้เป็นการลอกเลียนทางวิชาการซึ่งถือเป็นความไม่ซื่อสัตย์ทางวิชาการ ที่อ่านมาเราได้ทำอะไรแบบนี้ไปบ้างแล้ว นะคะยังมีสายหน้ายังค่ะยังค่ะ อ่ะนะคะ จริงๆ plagiarism เนี่ยมันในภาษาไทยก็ มีคนใช้หลายหลายคำนะคะมีเช่น การลอกเลียนทางวิชาการการลอกเลียนวรรณกรรมการโจรกรรมวรรณกรรมการขโมยคัดลอกหนังสือการขโมยความคิดการโจรกรรมผลงานวิจัยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะใช้อะไรแต่ว่าในอย่างอันเนี้ย อาจารย์ก็บัญญัติไว้ว่าให้ใช้การลักลอกงานวิชาการและวรรณกรรมนะคะ คือหลังจากที่ใช้กันมาหลายคนไม่ตรงกันสักทีนะคะตอนนี้ plagiarism ในภาษาไทยใช้ว่าการลักลอกงานวิชาการและ วรรณกรรมนะคะ แล้วแบบไหน ที่ เข้าข่ายลักลอก ลักและก็ลอกด้วยนะ ทั้งลักลักแปลว่าอะไร ขโมย ลักขโมยนะคะขโมยแล้วก็ลอกนะคะ แบบไหนที่มันคือเข้าข่ายลักลอกงานวิชาการ ลอกประโยคจากแหล่งอ้างอิงโดยตรงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยลอกมาทุกคำ หรือลอกย่อหน้าทั้งย่อหน้าจากแหล่งอ้างอิงโดยเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเช่นใช้คำอื่นที่มีความหมายคล้ายกันแทนคำบางคำ คัดลอกบทความทั้งบทความออกจากวารสารหรือตำราแล้วก็ส่งอาจารย์เสมือนว่า เป็นงานที่ตัวเองทำขึ้น ตัดและแปะข้อความทั้งย่อหน้าทั้งโดยใช้ประโยคหลายประโยคแต่สลับที่กันแล้วก็ตัดบางประโยคออกบ้างนะคะอันนี้เป็นลักษณะการลักลอกงานที่พบบ่อยๆนะคะมีอีก คัดลอกย่อหน้าทั้งย่อหน้าโดยใส่เครื่องหมายอัญประกาศแต่ไม่ระบุแหล่งอ้างอิงเครื่องหมายอัญประกาศคือเครื่องหมาย คำพูดนะคะ คัดลอกมาทั้งย่อหน้าแล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูดด้วยนะแต่ไม่บอกแหล่งที่อ้างอิง เปลี่ยนแปลงคำบางคำแล้วก็ประโยคบางประโยคในต้นฉบับนะคะจากในข้อความในภาษาต้นฉบับนะคะแต่ว่า แม้จะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยก็ยังจะรักษาโครงสร้างของเนื้อหาแล้วก็คำศัพท์หลักๆไว้เหมือนกับข้อความต้นฉบับเดิมนะคะ หรือ